สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับ ฤกษ์งามยามดีมาส่งมอบรถแทรกเตอร์ L5018 SP นะครับคุณแม่บัวลอย คุณแม่เพิ่น คุณพ่อเพิ่นได้สิเป็นผู้ขับนี่ แข็งแรงในเราครับ ป้าเดชเพิ่นมาหัวแต่เช้าแล้วล่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ อยู่บ้านเปาะบ้านเปาะ <laughs> นะครับตำบลหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับ มาทานฝุ่นเราเฮ็ดใบทาแล้วเรียบร้อยหมองจอดนะครับ ลูกสาวเพิ่น เบิ่งมาจาก TikTok เซลกานะครับ เอ้ยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็เลยซื้อให้พ่อกับแม่เพิ่นใส่นะครับเพิ่นบ่อยู่บ้านดอกเพิ่นนอนอยู่หน้า <laughs> นี่เพิ่นก็สิออกไปแล้วเด้ครับนี่ ผมเพิ่งมาฮอดก็เลยเซ็นสัญญาเซ็นหยังแล้วก็เลย ถ่ายคลิป พ่อเพิ่นนะครับ มาทาน <laughs> ออกจากนราธิวาสแล้ววะ <laughs> อันนี้เพิ่นเอาเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับ เป็นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าคือกันนะครับ เพิ่นเอาเป็นงวด รายปี2ครั้ง นะครับ ก็คือ ราย6เดือนนั่นแหละ6เดือนจ่าย70,000 74,000หรือ71,000นี่ละ <laughs> เจ้ากาก็จำบ่ได้นะครับ ประมาณนี้ละ6เดือนจ่ายเทื่อนึงนะครับ แล้วก็มีงวดด้วยเดือนละพันนะครับ พี่เพิ่นหาเงินเก่งนะครับอยู่กรุงเทพพี่ปุ้ย <laughs> นะครับเพิ่นเบิ่งมาจาก TikTok นะครับ TikTok แล้วก็เลยส่งลิงก์ YouTube ให้เพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เลยได้ โทรหานะครับได้คุยกันก็เลยว่าอยากได้รถให้พ่อว่าซั่น โทรหาพ่อในเด้อก็โทรหาพ่อว่าเอามาเลยว่าซั่น <laughs> มาทานเฮียงนะครับนี่เลยครับพี่ปุ้ยเลขรถ 54439เสือเอาเดือนหมัน <laughs> นี่เลขเครื่องครับ BPS 4925 นะครับ นี่ละ ของคุณพ่อเพิ่นก็ได้เป็นแคมเปญ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ฟรีกับฟรีค่าเช็คระยะนั่นล่ะนะครับ 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ระยะใดหอดก่อนนะครับ 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมงแล้วแต่ระยะใดหอดก่อนนะครับ ยางเป็นยางดอกเลิกนะครับ ดอกสูงดันล็อบนะครับ มาทาน <laughs> พานกับไซโตไทยลึกยังแกนโลกให้เราเลยนะครับ DS 246 F Heavy พัดนะครับ นี่ จังเลยนะครับพานโคกนี่ 400 กิโลนะครับ ปลาเดชใส่คัดถ่ายให้แล้วเรียบร้อยสวนทางกับเพื่อนอยู่ในตัวอำเภอหนองสองห้องนะครับ ขออนุญาตกับตาพระนครก่อนเพิ่นว่า <laughs> นะครับเจ้ากามาหอนี้เที่ยงพอดีนะครับ พอดีมากอะเซ็นสัญญาแล้ว ก็เลยถ่ายคลิปให้คุณพ่อเพิ่นนะครับส่ง ชิงโชครุ่นทองให้เพิ่นนะครับ มันรุ่นทองอยู่ 1 บาทนะครับคูโบต้าแฟมิลี่นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถแทรกเตอร์หรือว่าลูกค้าเก่านะครับรุ่นใดนะครับ add ไลน์นะ <laughs> add ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็มันจะให้เฮ็ดให้กรอกเลขบัตรกรอกเบอร์โทรเข้าไปนะครับ มานี้โอ้มาทานแฮง 50 แรงนี่ ราคาบ่ขึ้นนะครับ ราคายังไม่ขึ้นนะครับ เป็นราคาเดิม 819500 ขึ้นเฉพาะตัวลูกค้าที่เลือกเอา ใบมีดแบบคานบนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคานล่างคือตัวนี้ก็คือ บ่ขึ้นนะครับ ราคาเงินสดอยู่ส่ำเก่า 775,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดดาวน์ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ซื้อพร้อมเครื่องอัดฟางก็ฟรีดาวน์คือเก่านะครับ แต่ว่างวดก็สิหนักเนี่ย <laughs> 200,000 กว่านะครับ เดี๋ยวมันสิมีอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ เซลล์กล้าสิคีย์แอปให้เพิ่นมื้อแลงนี่ล่ะนะครับ ของอ้ายเพิ่นอยู่อำเภอโพนทอง บ่ทันได้เปิดเบิ่งเอกสารอยู่ เพิ่นส่งมาให้ตอนขับรถมานี่แหละครับ L5018 SP กับเครื่องอัดฟางนะครับ ค่างวดอ้ายเพิ่นเอาแต่รถกับใบมีด ค่างวดก็ตกปีละ 200,000 เอ็ดนะครับ <laughs> 8 ปี งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ มาตรฐาน
ถ้าเบิ่งมื้อแลง
ถ้าเบิ่งมื้อแลง
เออ อันลงสิเบิ่งในคลิป
นะครับ <laughs> สิเบิ่งในคลิปว่าซั่นแม่แล้วว่า
หมู่นี่ล่ะ หมู่ใส่รถมานี่ กดขึ้นกดลงคือกัน
เนี่ย
ขายคลิปอีก
แต่ว่ามันเป็น 6 ล้อนี่ฮีโน่
คุณพ่อเพิ่นจักเบิดเด้เขาทางนั้น เพิ่นไปเลาะมาเบิดแล้วเด้ อุบลศรีสะเกษ
นี่ล่ะผู้สิขับรถ
นั่น <laughs> นี่ล่ะผู้สิขับรถ
10 กว่าปีแล้ว
โอ้ย เราแข็งแรงครับ เราแข็งแรงอยู่ เลี้ยงงัวสามตัวออกลูกเบิดทั้งสาม หกตัวแล้ว แล้วว่า
ปีหน้าเป็นเก้าตัว
เฮือนบ่อยู่นะครับ อยู่นาแล้วว่า อยู่นา มื้อแลงจั่งสิเข้ามาเจิม
แม่ก็ปลูกผักบุ้งขายผักบุ้งแก้วสองไฮ่นาอยู่หั่น
นั่น
เก็บขายซุมื้อ
เห็นบ่
สำบายดี
ผู้อยู่พุ้นก็หาเงินเก่งเนาะ
หมู่บ้านก็ขายดอกบัวได้ 500
เห็นบ่
ดอกบัว
โอ้ย พอซื้อนะครับ นาเพิ่นเป็น 100 ไร่อยู่นะครับนี่
บัวก็ปลูกให้นา
เป็น 100 ไร่เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่งซื้อรถนี่ล่ะ เราเฮ็ดโรงจอดรถไว้ท่าหลายปีละ <laughs> นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ พ้อกันใหม่วันที่ 15 นะครับ สีเมทัลลิก คันสุดท้ายของคุณแม่วิไลเพิ่นจองไว้โดนแล้วล่ะนะครับ เพิ่นเลิกรับรถเพิ่นคือ 15 นะครับ ถ้าบ่มีมาเพิ่มเติมอีก <laughs> นะครับ ถ้ามีเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวเซลล์กล้าจะแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนโปรโมชั่นก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าก็มีคือเก่านะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ซื้อพร้อมเครื่องอัดฟางกับฟรีดาวน์ สำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ก็โปรดีช่วงนี้ เอาแบบบ่มีงวดย่อยก็ได้นะครับ จ่ายปีละเทื่อนะครับ บ่ต้องแบ่งจ่ายก็ได้ มาตรฐานนะครับ <laughs> เอานะครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สิขอตัวกลับดาวพระนครคือกันนะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เก็บได้อีก 500 ดอก